อ่าโอเคครับ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะครับ เราได้ทำการ เพิ่มหมวดหมู่ได้แล้วนะครับ เหลือต่อไปเราจะแก้ไขหมวดหมู่นะครับ โอเค ก็มาในหน้า category all นะครับ มาในหน้า category all นะครับ category underscore all นะครับ นี้เราจะทำลิงก์สำหรับแก้ไขนะครับ category all ตัวนี้นะครับ มีแก้ไขกับลบนะครับ เราก็จะใส่ลิงก์นะครับ a h r e f เท่ากับ category edit php นะครับ category edit ครับ ก็คือแก้ไขนะครับ category edit php นะครับ นี่คือการแก้ไข แก้ไขตัวนี้นะครับ แก้ไขหมวดหมู่ โอเคนะครับ ก็ทำเป็นลิงก์แล้วนะครับ ทีนี้ ในการแก้ไขนะครับ ในการแก้ไขหมวดหมู่ เราจะต้องส่ง ไอ ดี ตัวที่เราจะแก้ไขไปด้วย โอเคไหมฮะ เราจะต้องส่ง ไอ ดี หรือรหัสหมวดหมู่ที่เราจะแก้ไขเข้าไปด้วย นะครับ วิธีการส่งนะครับ เราจะใช้ตัวแปรนะครับ ส่งไปเป็นลักษณะของตัวแปร คือ ใส่ question mark ตัวแปรที่มีชื่อว่า caid แล้วกันนะครับ มีค่าเท่ากับ copy ตัวตัวนี้มาเลยนะครับ copy ตัวข้างบนนี้มาเลยมาวาง โอเคนะครับ caid มีค่าเท่ากับตัวตัวข้างบนนี้นะครับ นี่คือชื่อตัวแปรนะครับ อันนี้เราส่งไปเป็น แบบ get นะส่งไปลักษณะแบบ get นะครับ caid โอเค save นะครับ แล้วก็ refresh ดูนะครับ refresh ดูนะครับ โอเค เราจะเห็นว่าลองเอาเมาส์ไปชี้นะครับ สังเกตตรง taskbar ข้างล่างนะครับ taskbar ข้างล่าง อันแรกเราเมาส์ไปชี้มันจะขึ้น ซี เอ เท่ากับหนึ่งนะครับ อย่างถ้าอันที่สองก็ ซี เอ เท่ากับสองเห็นไหมครับ ซี เอ ดี เท่ากับสองเท่ากับสาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เป็นการระบุว่าตอนนี้เรากำลังจะแก้ไขอะไร เห็นไหมฮะ ทีนี้นะครับ เราจะต้องสร้างแบบฟอร์มในการแก้ไข โอเคครับ ลิงก์ในการแก้ไขเนี่ยเราทำได้แล้ว โอเค คลิกที่ หมวดหมู่อันที่หนึ่งมันก็จะแก้ไขอันที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะแก้ไขจากฟอร์มที่มีอยู่แล้วก็คือฟอร์ม add นะครับ เปิดฟอร์ม add มานะครับ ฟอร์ม add มา แล้วเราก็ทำการไฟล์บันทึกเป็น save as นะครับ เปลี่ยนจาก add เป็น edit นะครับ ไฟล์ save as นะครับ เป็น category edit ครับโอเคไหม edit นะครับ จากเพิ่มหมวดหมู่แล้วก็เปลี่ยนเป็นแก้ไขนะครับนะฮะแก้ไขข้างล่างด้วยนะฮะแก้ไข แก้ไขหมวดหมู่นะครับ <coughs> ได้ไหมครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราส่งนะครับ ลองคลิกที่หมวดหมู่แรกนะครับ คลิกปุ๊บนะครับ มันจะเป็นแก้ไขหมวดหมู่ ในที่นี้เราจะต้องให้มันแสดงข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ที่เราจะแก้ไขด้วยอยู่อยู่ตรงช่องนี้ใช่ไหมฮะ ให้มันแสดงคำว่ากระเป๋าด้วยโอเคนะครับ ฉะนั้นตอนที่เราแสดงเราจะต้องทำการไปเรียกเอาฐานข้อมูลมานะครับ ก็ทำการ include นะครับในไฟล์ edit นะครับ include connect นะครับ .php control space แล้ว php ก็ได้อ่ะโอเค ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเราส่ง caid มาแบบ get ใช่ไหมครับข้างบน เห็นไหมฮะ caid มีค่าเท่ากับหนึ่งทีนี้วิธีการรับข้อมูลแบบ get เราจะทำแบบนี้นะครับ ก็ตั้งชื่อตัวแปรว่า my caid แล้วกันนะ my caid เท่ากับมีเท่ากับ get caid โอเคนะครับ get caid นะครับ ก็คือ get ดึงไปดึงตัวแปร caid ลงมานะครับ เก็บไว้ในตัวแปร my caid นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ เอส คิว แอล เท่ากับ select ทั้งหมด from category where ไอ ดี มีค่าเท่ากับ my caid โอเคนะครับ Result เท่ากับ mysql query sql rs เท่ากับ mysql fetch array result โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาค่าที่เรา query ได้เนี่ยมาวางไว้ในช่องนะครับ value มีค่าเท่ากับ echo rs category อันนี้ทันไหมครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเคครับ ตัวนี้ก็ลอง refresh ดูนะครับ เราจะเห็นว่า มันจะมีชื่อหมวดหมู่โผล่ขึ้นมานะครับ มีชื่อหมวดหมู่โผล่ขึ้นมานะครับ <clears throat> ตรงที่แก้ไขเนี่ย เราจะต้องใส่ ใส่ตัว ไอ ดี เข้าไปด้วยนะครับ ไอ ดี รหัสว่าเราเราเรากำลังจะแก้ไขรหัสอะไร โอเคนะครับ เราจะใช้ object ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า input type เท่ากับ hidden นะครับ คือซ่อนนะครับ name เท่ากับ c อ่า c a i d ครับ value เท่ากับ เท่ากับ ไอ ดี นะครับ ได้ไหมฮะ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้เราก็จะเพิ่มในส่วนที่เป็น input type hidden นะครับ มันจะไม่แสดงแต่ว่ามันจะมีข้อมูลอยู่ เพื่อระบุว่า ไอ ดี ที่เราจะแก้ไขนี่ ไอ ดี อะไรนะครับ ส่ง ไอ ดี ไป แล้วก็ส่งค่าที่เราแก้ไขไปด้วยนะครับ โอเค ก็ลองเห็นไหมครับ input hidden มันจะไม่โชว์ แต่ถ้าดูรหัสต้นฉบับอย่างนี้ มันจะมีเห็นไหมครับ value เท่ากับหนึ่งอย่างนี้มันส่งค่าเท่ากับหนึ่งไป โอเค ทีนี้เราก็จะพิมพ์ข้อความแก้ไขสมมตินะฮะ แก้ไขครับเดี๋ยวนะครับ ตรงฟอร์มนะครับ ตรงฟอร์ม เนื่องจากว่ามันโพสต์ไปที่ action add Add process เราเราจะแก้เป็น edit นะครับ edit process นะครับ category category edit process นะครับ จาก add เป็น edit นะฮะ โอเคนะ จาก add เป็น edit ก็จะได้ category edit process นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างไฟล์นี้ category edit process ถูกไหมครับ วิธีการสร้างง่ายๆ เราก็เปิดไฟล์ add process ขึ้นมานะครับ แล้วก็บันทึกเป็น นะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผม จะ เก็บไว้วิดีโอตัวต่อไปนะครับ